แต้มสีอนุทัยในช่วงนี้ครับ LGBTQ โชว์
จริงๆแล้วหนูว่าการเป็นหมอลำกับแฟชั่นหรืออะไรก็แล้วแต่วัฒนธรรมก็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 ตามก็ตามแต่นะฮะมันสามารถประยุกต์ใช้ด้วยกันได้หมดเพราะมันเป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วมันเป็นสิ่งที่ ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนนะพี่หนูว่ามันประยุกต์ใช้ได้หมดเลย
ความมั่นใจเต็มเปี่ยมที่มาพร้อมแฟชั่นชุดมุกนับหมื่นหมื่นเม็ด จังหวะเอื้อนลูกคอลีลาเต้นและดนตรีต่างไปจากต้นฉบับ แต่เป็นแบบหมอลำแต้มสีอนุทัย คือสีสันที่มากับการเปิดฤดูกาลใหม่ของอีสานนครศิลป์ ซึ่งที่ผ่านมาเคยทำช่วง LGBTQ โชว์มาแล้วหลายครั้งกับหลายเพลง และเป็นพื้นที่ให้กับแต้มสีมีโชว์ของตัวเองทั้งช่วงโชว์ ปีนี้เลือกทั้งเพลงสนุกและมีความหมาย เช่นเพลงน้ำตาสีม่วงมาขับร้อง การประยุกต์เพลงมาโชว์กับแต่งตัวแฟชั่น ทำให้แต้มสีสนุกกับการทำงาน ได้แชร์ไอเดียกับนักออกแบบ เพื่อให้เห็นว่ามิติใหม่ของโชว์หมอลำ ต้องเชื่อมกับคนดูรุ่นใหม่ และนับว่าได้รับการตอบรับดี วัดจากจำนวนงานมากกว่า สองร้อยสามสิบ งานในฤดูกาลที่ สาม ของการทำคณะ เพราะมีแรงส่งจากแฟนหมอลำยุคโซเชียล และแนวคิดบริหารงานใหม่ๆ
ในยุคการชมหมอลำมันไม่เหมือนสมัยก่อน ที่ว่าสิมีแค่ผู้เฒ่าที่มาฟังลำนะครับ ตอนนี้คือมีวัยรุ่น วัยรุ่นที่มาชมหมอลำเยอะที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นประเภทที่สามหรือว่า LGBTQ เราก็เลยกันกล่องโชว์เฮ็ดโชว์ที่อาจจะถูกใจยกจากโรงละครหรือว่าในทัวร์แต่ละที่เราเอามาลงที่วงหมอลำครับให้ถูกใจคนที่ชมครับ
ซึ่งแต่ก่อนจะอยู่สารแพนแพงใช่ไหมฮะก็เป็นพระเอกน้อย แล้วก็มาเข้าอยู่ประถมกับพ่อดับสอ ก็ยังคงเป็นพระเอก แต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ตัวเราเต็มที่ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันเพราะหนูเป็นหมอลำมาแปดเก้าปีแล้ว พอปีหนึ่งสองสามเนี่ยเรายังเป็น keep character พระเอก สี่ห้าหกก็ยังเป็นพระเอกอยู่ พอเจ็ดมาแปดมาเก้าปีเนี้ย รู้สึกว่ามันต้องเป็นตัวเองแล้วแหละ เพราะเรายังรักในเสียงเพลงหมอลำ และเราก็มาถามตัวเองว่าเราจะทำงานยังไงให้เรามีความสุขไปด้วยนะฮะเราก็เลยต้องแบบอ่าเป็นตัวเองเหอะและอีกอย่างหนึ่งสังคมทุกวันนี้มันเปิดกว้างแล้วพี่ใช่ฮะ
หน้าเวทีก็มีแต่ แอล จี บี ที
ใช่คุณแม่ชอบมาก
รถกับข้าวนะคะ รถกับข้าวคุณผู้ชมนี่เลย โอ้โห มีแบบพร้อมเพรียงเลย แอบตกใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่หลังเวทีอีสานนครศิลป์เลย ไม่ใช่ตลาดที่ไหนนะคะ แล้วมายังไงทำไมมาอยู่กับหลังเวทีอีสานนครศิลป์ได้อะคะ
ก็ มาตั้งแต่ยังไม่ได้ตั้งวงเลยค่ะ อยู่อีสานนครศิลป์ค่ะ
เพราะเวลาเขาไปที่ไหนเราก็ไปพร้อมกันกับเขาเลย
ไปพร้อมกันค่ะ
อ๋อแล้วสมัยก่อนอยู่กับวงไหนอะคะ
ไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ
อ๋ออยู่มาหลายวงแล้ว
ไปอีสานก็ไปค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเขามาแบบสั่งนี่เมนูโปรดของชาวหมอลำนี่คืออะไรคะ
ผัดกะเพราค่ะ ไข่ดาว
ไม่งั้นเขาไม่มีแรงเต้นต้องทำให้อร่อยด้วยแต่พี่อยู่หลายวงแล้วแสดงว่าต้องได้สเต็ป
ได้ค่ะ
เวทีหมอลำช่วงเปิดฤดูกาลใหม่ๆยังต้องพร้อมรับกับฝนในบางคืนโดยอีสานนครศิลป์ใช้วิธีการประเมินหน้างานกันคืนต่อคืนหากฝนตกไม่มากยังโชว์ต่อไปได้ก็จะดูแลด้านความปลอดภัยส่วนทีมงานหน้าเวทีกางร่มโชว์ด้วยสปิริตหลังเวทีสวมบูทกันโคลนที่เกิดขึ้นได้ในพื้นที่กว้างกลางแจ้งซึ่งรอบการแสดงที่กรุงเทพชลบุรีสมุทรสาครของคณะปีนี้มีฝนทั้งสัปดาห์ทำให้ทุกคนต้องเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเพื่อให้โชว์ผ่านพ้นซึ่งตลอดคืนมีโชว์ราว สามสิบ โชว์คิดใหม่ทำใหม่ทุกฤดูกาล
แต่แดนเซอร์เนี่ยเราไม่ได้ไปเกี่ยว แต่ว่าแต่เป็นศิลปินอ่ะแม่เป้าก็จะคอยดู คอยแนะนำอ่ะลูกขึ้นไปมันต้องอย่างนี้นะ เวลาเล่นแสดงเป็นหมอลำอะค่ะ มันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยก็เราก็จะไปดูเขาว่าเขาขึ้นร้องยังไง ใช้เสียงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างคนเคยชินจากหมอลำทำนองเก่าๆ ก็จะมีแต่หมอลำออกมาลำมาเต้ยมาร้องเพลงหมอลำแต่ณพศเนี้ยมันมีเพลงหลากหลายแนว คนก็เลยซื้อบัตรทยอยเข้ามาดู แล้วก็ณพศเนี้ยมันมีโซเชียลเข้ามาด้วย การการโปรโมทผ่านโซเชียลมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ทำให้คนอะตามมาดูวงเรา
การพัฒนาวงของอีสานนครศิลป์เกิดจากการบริหารของคนรุ่นใหม่ก่อตั้งโดยเฮียหน่อยสุชาติคัดเลือกทีมมาบริหารอย่างเป็นระบบมีแนวคิดทางธุรกิจบวกกับเปิดกว้างกับโชว์วัฒนธรรมที่ต้องไปโชว์ได้ทุกภูมิภาคจึงปรับแนวเพลงแนวโชว์แนวทางสร้างฐานโซเชียลให้เดินหน้าไปพร้อมกันและสร้างตัวตนให้กับหมอลำแต่ละคนมีภาพจำโดดเด่นเช่นนางเอกเสียงดีอายปาริตากับตำแหน่งรองแชมป์รายการหมอลำไอดอลซีซั่นหนึ่งรวมถึงเพื่อนซีแต้มสีและเจมบอลเป็นหมอลำรุ่นใหม่ประกบรุ่นใหญ่แม่เป้ารัศมีกับแม่เนตรนภาพยาแล และทีมงานหลังบ้านที่มีประสบการณ์ทำโชว์ได้อย่างหลากหลายรวมถึงปรับย่อขนาดของวงและโชว์ไปแสดงเวทีเล็กกับสถานบันเทิงซึ่งเป็นอีกกลุ่มที่ฟังเพลงหมอลำน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน
เจ้านั้นต้องเป็น เมีย